วันนี้เป็นวันที่สามสิบมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่องค์หลวงตาจุตินิพพานมาก็เป็นหกปีนั้นลูกหลานเพราะหลวงตา ท่านจุตินิพพานปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะปีนี้กับปีหกสิบ แล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นวัน มงคลมหามงคลยิ่งสำหรับคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายพระสงฆ์และฝ่ายฆราวาสทุก รูปทุกหมู่ทุกเหล่า เพราะพวกเราเมื่อ พระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ไปตอกเสาเข็มหรือว่าลงเสาเข็มเป็นต้นแรก พระเจดีย์ขององค์หลวงตาวันนั้นขอประกาศขอบอกกล่าวขอนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป และก็เชิญพี่น้องประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่า ไปรวมกันที่ลานพระเจดีย์จากนั้นพวกเราจะได้สวด อิติปิโสพร้อมกันเพราะว่าถือว่าสวดอิติปิโสคือองค์หลวงตาเนี่ยเป็นสุปฏิปโนอุชุปฏิปโนยายะสามีจินะ เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง พวกเราจะสวดอิติปิโสเพื่อ สร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตา แต่ก็เป็นที่ภาคภูมิใจณวันนี้ เงินเงินที่วางที่จะสร้างเสาเข็มสามสิบสองล้านนะ มี ทางธนาคารผู้จัดการเขาเอามาให้ว่า ขณะนี้มีเงินเข้ามาแล้วสิบสามล้าน สองแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสี่บาท นี่แหละก็ ลองท้องไปแล้วคิดว่า ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเนี่ย ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อม วันอื่นอีกนะให้ช่วยๆกัน เพราะว่าเรารักเคารพในองค์หลวงตา เพราะนั้นขอให้พวกเราคนละมากคนละน้อยไม่ว่ากันแต่ขอให้มีส่วนร่วม ในการสร้างพระเจดีย์ในคราวนี้ครั้งนี้นะ ในเมื่อเราสร้างเราทำไปแล้วนะเราจะภาคภูมิใจเป็นนานเท่านานทีเดียวนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ เพราะว่ามีนี่แหละเสาเข็มก็มีครั้งหนึ่ง และก็ต่อไปอีกสามปีนะ เมื่อตอกเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางวิศวกรทางสถาปนิกทางคณะกรรมการบอกว่าจะต้องใช้เวลาประมาณสามปีนะสามปีที่จะสร้างพระเจดีย์องค์หลวงตาสิบสอง สาม สามสิบหกนะว่าสามสิบหกเดือนนะ เจดีย์ของหลวงตาจะแล้วเสร็จทุกอย่าง เพราะนั้นคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะถ้าว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเพิ่งจากไปนะให้ฉลองเจดีย์ซะก่อนค่อยไปนะลูกหลานนะ เอารับพรนะทีนี้นะ รับพร คณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรอันดับแรกนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราที่ร่มโพร่มไทรที่ท่านสวรรคารายไปเมื่อวันที่สิบสามตุลาเดี๋ยวนี้ในท่านก็อยู่ในบรมโกศ เพราะนั้นพวกเราเป็นพระสงฆ์นิกรทั้งหลายจะทำบุญใหญ่แล้ววันในในคราวนี้ครั้งนี้แหละเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในองค์หลวงตาพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์ก็ควรทุกคนควรจะน้อม ถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยเนอะและอุทิศส่วนกุศลต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายของพวกเราอย่างที่เคยปฏิบัติมานั่นแหละ รับพรในที่นี้เนอะยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะถามณิโชติระโส ยะถา ภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี ภายโยโก ภาวะอภิวันทนาสี ลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตาร ธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลังส พาพุทธานุภาเว นัสสะพะธรรมา นุภาเว นัสสะพะสังฆา นุภาเว นะพุทธรัตนะ ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนะ นางอานุภาเว นะจตุราสิติสหัส มาคันธานุภาเวนะปิตากันตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โร กาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวะ สัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อาวามังคาลาวินัสสันตุอายุวัฏทาโก ธานาวัฏทาโก สิริวัฏทาโก ยาสวัฏทาโก ภาลวัฏทาโก วันนาวัฏทาโก สุขาวัฏทาโก โห ตุสัพพะทาโท คาโร คาพยาเว ลาโส กาสัตตุจุปัต อาเน กา อันตรายาปิวินาสันตุจาเต สะสะสยสิทธิทานังลาพังโสติภาคยังสุขังปะ โยจาวันโน จะโพ คังวนทีใจยะสวัสตวัตสาจะอายุจะเชวสิทธิภาวันตุเต ภาวตุสัพพะมัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพ ธานุภาเวนัสทะโสติภาวันตุเต ภาวันตุสัพพะมัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมา นุภาเว นัสทะโสติ ภาวันตุเต ภาวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต